สวัสดีครับน้านะวันนี้เรามาเจออีกแล้ววันนี้เรามาตีช่อนคลองแล้วนี่ เราลองดูดิ ช่องว่างมีเป็นช่วงๆแค่นี้ มีปลาให้ตกไหม เฮ้ยกัดเลย ไม่ใช่หลอกลวง หลอกลวง หลอกลวงอุ้ยนี่นะ อุ้ยนี่นะ นี่นะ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 อืม อยู่นี่ตรงนี้ไม่น่าโดน จ๊บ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  อุ้ยกัดเลยกัดเลย อือหือ อือหือ อืมอะไรขึ้นอีกวะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ปลาช่อนกัด อือหือ สวัสดีครับน้านะวันนี้เรามาเจออีกแล้ววันนี้เรามาตีช่อนคลองแล้วนี่ คลองประมาณนี้เลย ยาวไปนู่นเราเลาะไปตามนี้เรื่อยๆไม่รู้เป็นยังไง อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็ลอกกันเดียวโบราณคันชิมโนเอ็กบายนะ สาย พี อี ศูนย์จุดสอง เฮ้ย หนึ่งจุดสอง วันนี้นี่ตัวเด็ดเลย ปลายางเหมือนจริง นี่ปลายางเหมือนจริงอันนี้สีม่วง เหมือนจัดยอด เอามาลองเทสดูอีกแล้ว แล้วก็ นี้ทรงอ้วนนี่ทรงอ้วนนี้สีเขียวๆขนาด สองจุดแปด นะ โอเคเดี๋ยวมาลองกันตัวนี้แล้วก็ ตัวที่ใช้อยู่ก็คือตัวม่วงนี่ สองจุดแปด เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวลุยกันไปทำแค่สองซองนี้เท่านั้น นี่โอ้ยอดไปลุย เออตรงนี้ไม่ค่อยมีตัวขึ้นเลยเดี๋ยวเราลองสัก สามสี่ห้าไม้แล้วก็จะไปละ เพราะมีคนหาปลาอยู่ข้างหน้าด้วย โอ้โห สายนี้ตีลื่นใช้ได้เลย โอเค สักห้าไม้แล้วก็ไปแล้วโอ้โหตีโคตรลื่นเลยสาย โคตรโหด สายตีโคตรลื่น สักห้าไม้ก็จะไปแล้ว ตรงนี้เหมือนแบบคนหาปลาเยอะ ค่อนข้างเยอะ น้ำลึกกว่าวะ ก็เท่าอกคนนะเมตรกว่าแล้วแบบเนี้ย น้ำอุ้ย อ้าอะไรกัดขาวะ มุมนี้เป็นไง มุมนั้นเหมือนลูกปลาเยอะๆไงไม่รู้ เดี๋ยวลอง ลองดู มุมนี้เหมือนลูกปลาเยอะ แต่น้ำมันขึ้นเออน้ำมันขึ้น ขึ้นมาหน่อยนึง ขึ้นมาสักยี่สิบเซน ถึงเปล่าวะ มุมนี้มีลูกปลาเยอะดิ เผื่อมีช่อนซุ่มอยู่ อุ้ยกัดเปล่า กัดเปล่า ตึกหนึ่งอะไรเมื่อกี้ เหมือนปลานิลเลยว่ะ ไม่ปลานิลก็สลัดอ่ะ อุ้ย อุ้ยตามมากัดเหรอ ตามมากัดจริงด้วยปลาป๊อก ตัวนี้ปลาป๊อก ปลาป๊อกเลยนี่ อือหือป๊อกของจริง นี่โอ้โหแต้มแรกมาละโคตรป๊อก ป๊อก นี่ โอ้ยกัดดีจริงตัวเนี้ยบอกเลย โคตรป๊อกตัวนี้จะปล่อยไปเล็กเกินโอเคหนึ่งแต้มสุดยอด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โหคลองแถวบ้านตันหมดแล้วเนี่ยมีช่องว่างอยู่เป็นช่วงๆเอง เราลองดูดิ ช่องว่างมีเป็นช่วงๆแค่นี้ ให้ตกอะไรวะเนี่ย มีปลาให้ตกไหม เฮ้ยกัดเลย ไม่ใช่หลอกลวง หลอกลวง หลอกลวงอุ้ยงา อุ้ยงา นี่ไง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 อืม อยู่วะ ไม่อยู่ อือหลุด ใช้ดีด้วยกัดลากๆเข้านี่เลย <laughs> รีบวัดไปหน่อย เอาใหม่โหกัดแล้วลากเข้านี่ไปเลย น่าเลยว่ะตรงนี้ว่ะ ไม่คิดว่ามันจะกัดถึงขอบนี้ละ อ๋อมันอยู่ใต้บัวเนี่ย ซุ่มอยู่ ไม่ใช่ใต้เอ้ย เอาใหม่ดิอ่ะ โหยังสวยเมื่อกี้ เห็นตัวเลย ถ้าสักสามขีด ล็อกขอบนี้หน่อยดิ ขอบหญ้าเนี่ย โหเมื่อกี้มาอย่างสวย โอ้โห ล็อกขอบเลย นี่จุดหวังผลชัดๆมีตัวนี่ไม่น่ารอดเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้ยตัวนี้ไม้เดียวน่าจะโดนละ โอ้โห ไม่มีตัวเป็นได้ไงวะ มุมนี้มุมนี้ก็น่าโดน อืม จึ๊บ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  จึ๊บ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  อุ้ยกัดเลยกัดเลย กัด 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 ลากมานี่ลากมากลางคลอง ลากมากลางคลอง อือหือ อือหือ ได้เลยหนึ่งตัวนี่ นี่โหอยู่กัดปึ๊กเลย นี่เหยื่อ ยอดไซส์สวยเลยนะเนี่ยสามขีด อืมไล่ดูไล่ดูน้ำขึ้น น้ำขึ้นมาหน่อย ทำไมน้ำขึ้นวะ เขื่อนปล่อยน้ำมา ไปจะโดนสักปึ๊กปักปึ๊กปักหนึ่ง ปลาจิบนี่แม่งหาไม่เห็นเลย ไม่รู้อยู่ไหนหมด เอ้าตีแม่งกับเฮ้ยโหย โอ้ยช่อนจิบนี่ เจอช่อนจิบแล้ว หนึ่งตัว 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 กัดหรือเปล่า อืมอะไรขึ้นอีกวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ปลาช่อนกัด กัดแล้วกัดแล้วกัดอึบเลย ไปไหนแล้ว ลากมากลางคลองลากกินลึกอีกแล้วมั้งเนี่ย ลากมาฝั่งนี้ป่ะใช่ป่ะเนี่ย ลากมาฝั่งนี้ อือหือ อือหือนี่ โอ้โหเหมือนสายหย่อนหน่อยนึงด้วยเมื่อกี้ นี่ สุดยอดไม่น่าจะใช่ตัวจิบหรอก ไซส์เดียวกับเมื่อกี้เลย โอ้ส่งนานไม่ได้เลยกินลึกตลอด เยี่ยมเลยตัวที่สองที่เก็บมาแล้วปล่อยตัวจิ๋วไปตัว สวยสวยสวยนี่คลองนี้เลย โอเคเยี่ยม โอ้ยตันแล้วข้างหน้า ตกสามแยกก่อนดีกว่าเดี๋ยวตันอดตกละ ตันเรื่องนั้นน่ะ หรอ หน้าตันแล้ว ตกร่างนี้นิดหน่อยเผื่อตันแล้วอดตกแล้วเราเอาก่อน ก่อนที่จะ ไม่ได้ตก ตันหมดเลยไม่รู้ข้างหน้าตันเปล่า ไม่เห็นปลาช่อนเลยวะ โอ้โหมานี่ก็สุดๆแล้ว แถวนี้มีตัวต้องโดนแล้ว โอ้โหไม่โดนเลย อือหือ โอเคเดี๋ยวทริปนี้เราก็ลากันไปเพียงเท่านี้ดีกว่า หมดเวลาของเราละ มันเทสปลานี่โอ้โหถือว่าทำงานได้ดีเหมือนเดิม โอเคแล้วพบกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับบาย